เอาอีกแล้วครับพี่น้องครับ ต้อนรับพี่น้องทุกคนเข้าสู่ช่องช่างไหมสายป่าพาไปทัวร์นะครับดำเนินรายการโดยช่างไหมชัยภูมิครับ ก่อนเริ่มคลิปฝากพี่น้องกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนำด้วยครับเด้อ เรียบร้อยครับคำท่องอยู่ที่เขาครับ แอล ซี ห้าศูนย์แปดของเขาครับเจ้าท่อโตทีมงานเสี่ยแซมนะครับ รอบนี้บ่มีตัวซอยครับ มีแต่ต้นไม้ครับรอบนี้ เอามาเบิ่งว่าจะขึ้นบ่ เนาะครับเนาะ จับมิดเลย รอบนี้บ่มีตัวซอยได้เสี่ยแซมรอบนี้
ครับไก่โยมันองศาต้นไม้มันได้ครับ
ได้องศาพอดีเห็นบ่
แม่น
เอา
ลมทั้งใดรอทั้งใดให้ปลูกทั้งนั้น
อันนี้เขาสิผูกเส้น
ได้รอคือเก่าครับ
ล้อหลังบ่
แม่นครับรอหลังอย่างเดียวครับ
ผูกเส้นต้นไม้ต้นนี้ครับ
อันดับแรกหาหัวจุกก่อนครับ ลืมก็ได้ครับ
คือเก่า หาหัวจุก
หาตำแหน่งหัวจุก โอเคครับหัวจุกอยู่ฝั่งเนี่ยเขาผูกฝั่งนี้ได้ไม่มีปัญหา
ตรงข้ามกันนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวสิเพิ่มงานอีกกันว่ากันไปผูกใกล้กัน
แม่นครับ
รอบที่สองของมื้อนี้ครับ รอบแรกบ่มี อ่าหลักยึด ได้ใส่ตัวซอยครับ
นี่ครับปลูกปลูกปลูกต้นไม้ธรรมดาเนี่ยครับอยู่กลางล้อ ครับ ปลูกไปสองสามสั้น ครับ จากนั้นเขาก็เกาะเนี่ย ต่อกับสลิงครับ
เสี่ยแซมลุยเองครับมื้อนี้
ครับ นี่พอมัดได้อย่างชีแล้วเขาต้องไปตึงฟังพุ่นครับให้ให้โซ่มันอยู่ลักษณะตึง ตึงได้ที่สุดแห่งดีเขาต้องไปตึงหาวิธีตึงฟังพุ่นกัน
อ๋อ
นี่ครับ
เอา มันผูกป่ะล่ะ
โอ้ตัวจบพวกไม้นี่โคตร
โอ้ตีว่ามันสิมัดใส่ง่าบ้างเดี๋ยวนี้ <laughs>
เอา
เอา
ทั้งพุ่นรถ
น็อตหลุด เอาย้อนมาจากไหน เอา เอาล็อกแล้ว มัดเลย
สวยแล้วก็จวดครับพี่น้อง
โอเคแล้วนะครับ
ครับผมเดี๋ยวตรวจเช็ค
เดี๋ยวข่อยหามองลบ
ตรวจเช็ค
รัศมีอย่างไรกัน
ตรวจตัวครับ มาทางพี่มาทางพี่ เอาตรวจเช็คโชว์ให้เรียบร้อยครับ ต่อไปกันขอเกียร์สโลหนึ่งครับผม
ใส่ล็อกกันฟรีป่ะครับ
เหยียบกันผีพร้อมครับ
โอเค
ค่อยๆ เร่งคันเร่งใช้คันเร่งมือเราก็เหยียบกันปีค่อยๆขึ้นครับ
เอาเบิ่งไปพร้อมกันครับประเทศนี้ ไปไปไป อืมขาดอีกแล้ว ขาดโซขาดโซขาด โอ้ก็จมลงคักคนเนาะ โซขาดเรียบร้อย เห็นส้นปะ เอาต่อโซ่ไหม โอ้มันก็จม ลงไปเลือกเติบเนาะ
จูดรถพร้อม
มัดไม่เลย เสียแซมมีอัน เฟซบุ๊ก บ่ครับห้า เอฟ ซี เพิ่นอยากไปติดตามครับ
นี่จารุวัฒน์พัตยะครับ
จารุวัฒน์พัตยะนะครับ
ครับผม
หาพี่น้องเขาไป กดหัวใจให้กดไลค์ให้ด้วยเนาะ หาเพิ่นอยากติดต่อการต่องานหมู่นั้นเด้
ได้ครับ ติดต่อช่างไหมแฟนเพจได้เลยครับ
ติดต่อผ่านช่างไหมก็ได้บ่
ครับผม รับจบทุกงานครับ
งานไหนเพิ่นบ่เฮ็ดเสียแซมเฮ็ดมันบ่
แม่นครับ
<laughs>
งานใดเขาหนีผมเฮ็ด
นี่นะครับตัวอย่างก็คือติดอยู่นี่นะครับนี่งานนี้เพิ่นบ่เฮ็ดครับ
งานใดเพิ่นเฮ็ดผมบ่เฮ็ด
<laughs> เอามัดไว้แล้วบัดนี้ อีกรอบนึง มันสิบ่ได้เอิ้นรถแมคโครมาซะบ่
บ่ฮอดปานนั้นดอก
เอา ขึ้นขึ้นขึ้น เอาขึ้นขึ้นขึ้น มัดบ่อยู่ เอาขึ้นขึ้นขึ้น เอาเปลี่ยนโซ่ใหม่แล้วครับ เอาโซ่เส้นใหญ่กว่าเก่าบ่ครับ
แม่นครับ
โทรศัพท์แบตเปิดครับ เอาเครื่องใหม่มาถ่าย มาเบิ่งว่ารอบนี้สิขึ้นบ่เนาะครับเนาะ
อ้าวจะอยู่หรือไป รอบนี้
ขึ้นไหมต้องขึ้นไหม
เป็นดินเหนียวมันบ่มีน้ำล้างสู มันมีน้ำล้างล้อมันได้หนัก
แม่น เอาลองเบิ่งอีกรอบนึงครับ เอาขึ้นขึ้นขึ้น เอาขึ้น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  เชือกหลุดแล้ว โอ้ขึ้นแท้เว้ย
ยังบ่พ้นขีดอันตรายอยู่ครับ
ยังไว้ใจว่าท่านได้กันบ่
ต้องวินอีกครับ
วินอีกมั้งน่ะ
งั้น
เอาว่าท่านขึ้นมันบ่
งั้น ปลอดภัยไว้ก่อน
ข่อยยืนเนี่ยข่อยก็เสียวเสียวละ ย้ำสลิงมัน
บ่ขาดดอกกันโซ่มันนั่นน่ะ
แม่นบ่
งั้นโซ่ดีๆมันบ่ ขึ้นเลยเหรอ บ่แพ้เสียงท้ายรถพร้อม อีกทีนี่
อืม ย้ายข้างมาจังได๋
เดี๋ยวนี้ฟังนี่
เอา อันแล้วหลักได้ง่ายป่ะสินะ
แล้วก็องศามันใกล้เคียงอยู่ครับมันใกล้ขึ้นแล้วอีกนิดเดียว
เด้
อีก
โอ้
บ่พอรอบดอก ว่ารถมันขึ้นมาหลายแล้ว ครับขอแห้งชุดอีกน้อยเดียว
พอได้ส่งโตแน่นบ่
แม่นครับ ลืมบ่ได้ก็คือหัวจุกล้มครับ ถ้ามัดถึกหัวจุกล้มเนี่ย เรียบร้อยเลย
เพิ่มงานเล่นบ่
เนี่ย
หัวจุกขาดข่อยก็สิขอตัวแล้วบ่ซั่นน่ะ <laughs> ถอดล้อในขี้ตมเด้
หาว่าเห็นหรอ
มันอยู่ใต้ขี้ตมหมดเด้
ถ้ามัน องศาที่มันดึงขอบคุณเขา ขยับมาขอบนี่จักหน่อยก็ได้ครับ เพราะว่าองศาตัวอย่างมันบ่ตรง
เอาต้นเก่านะครับเป็นหลัก ต้นนี้ครับ
แต่ว่าผูกบ่ต้องกางครับครับบัดนี้ ผูกขอบขอบจักหน่อย ตึงโซ่
บ่ต้องกางร้อนบ่
นะครับตึงจะลิงขึ้นไปบัด
ง่ายหลักไม่องศาเป๊ะเลยบ่ซั่นน่ะ เอาเช็คความเรียบร้อยแล้วครับเช็คความตึงของ สลิงแล้วนะครับ พร้อมไปบ่ซั่นน่ะ
เอาแล้วครับ
เอาลองเบิ่งอีกรอบนึงครับ ง่ายล้อครับไปซั่นน่ะ เอาขึ้น ไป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  อึบอึบอึบ ไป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  อ้าวขึ้นแล้วครับที่นี่ สูตรนี้พี่น้องมือใหม่ ลองเฮ็ดเบิ่งได้นะครับ แต่ว่าถ้าบ่ขึ้นอีหลีก็หารถมาดึงครับ อย่าไปฝืนครับ เพราะว่าบ่คุ้มค่านะครับเนาะ อันนี้เพิ่นเฮ็ดจนเซียนแล้วครับ โอเค ฝากพี่น้องกดไลค์กด subscribe ให้ช่างไหมชัยภูมิครับช่องช่างไหมสายป่าพาไปทัวร์นะครับเนาะเดี๋ยวพ้อกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ให้พี่น้องมีความสุขหลายๆครับ โอเค